อยากวิดพื้นลอยตัวแบบพี่ได้ครับโอ้ยเจ็บข้อต่อเหลือเกิน เฮ้ยแต่ละท่า พี่ก็บอกอยู่ว่าเจ็บข้อต่อมึงก็ขยันหาท่าให้พี่ฝึกเหลือเกินนะโอเคจัดไปครับผมฮะสำหรับน้องคนนี้เดี๋ยววันนี้เรามาตอบคำถามน้องคนนี้น้องเขาอยากวิดพื้นลอยตัวได้ เดี๋ยวผมจัดให้ตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ในการฝึกวิดพื้นลอยตัวเลยฮะ เริ่มแรกนะฮะใครที่อยากฝึกวิดพื้นลอยตัวหรือวิดพื้นขาลอยนะฮะผมมีท่าฝึกที่ง่ายกว่าฝึกบนบาร์นะก็คือเราไปฝึกกับพื้นดีกว่าสำหรับใครที่อยากฝึกวิดพื้นลอยตัวนะฮะพื้นฐานแรกที่เพื่อนต้องทำก็คือวิดพื้น นะเพื่อนๆต้องวิดพื้นให้ได้ ยี่สิบครั้งขึ้นไปก่อนนะวิดพื้นยังไงก็ได้ฮะ หลังจากจบ step ที่หนึ่งในท่าวิดพื้นนะฮะเพื่อนๆที่วิดพื้นได้ยี่สิบครั้งแล้วนะฮะก็ไม่ให้ให้มาฝึกพื้นฐานวิดพื้นขาลอยเลยผมนะโดยจำเทคนิคนี้ไว้อันนี้เทคนิคนี้ต้องใช้ตลอดทุกๆ step การฝึกเลยนะเทคนิคก็คือการแอนอกพับสะบักหลังแล้วล็อกเหลี่ยมนี้ไว้นะฮะไหล่ไม่ห่อแบบนี้ไหล่กดลงแบบนี้แล้วเกร็งหน้าท้องด้วยนะเป็นการแอนอกที่เกร็งหน้าท้องนะไม่เหมือนวิดพื้นโฟกัสหน้าอกนะ แอนอกพับสะบักหลังนะฮะเกร็งหน้าท้องเล็กน้อยนะฮะถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องคุมหรือว่าคุมแกนกลางตัวนะจะทำให้ขาลอยได้ยากมากๆนะเพื่อนนะแอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องจำเหลี่ยมนี้ไว้ฮะ หลังจากนั้นพื้นฐานที่เราต้องฝึก step แรกนะฮะ หลังจากนั้นพื้นฐานที่เราต้องฝึก step แรกนะฮะคือการแอนอก พับสะบักหลังแบบนี้นะฮะแล้วก็เกร็งหน้าท้องวิดพื้นลงไปเลยนะฮะ ลองสังเกตดูมือนะ มือจะอยู่ระดับอกเราพอดีนะฮะอันนี้คือเลเวลหนึ่ง แอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องวิดพื้นนะฮะ ทำให้ได้ยี่สิบครั้งนะฮะสามเซต นี่คือ step ที่หนึ่งอ่าลืมลืมแนะนำการวางมือนะฮะผู้ฝึกห้ามวางมือแบบนี้นะฮะ ห้ามวางมือแบบนี้นะถ้าเมื่อไหร่ที่เราวางมือแบบนี้นะเราจะ รักษา balance ได้ยากนะให้ฝึกวางมือหันข้างแบบนี้เลย นะฮะเวลาวิดพื้นต้องวางมือแบบนี้ตลอดนะฮะจำไว้นะทุกคนนะวิดพื้นมืออยู่ระดับอกนะ แล้วเราต้องอพอเราฝึกวิดพื้นมือระดับอกยี่สิบครั้งจนแข็งแรงแล้วให้เราพัฒนามาเป็นวิดพื้นมืออยู่ระดับท้องของเราแบบนี้นะฮะเป็น step ที่สองวางมือ แอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องฮะ โน้มหน้าเล็กน้อยวิดพื้นมืออยู่ระดับท้องแบบนี้นะอย่าลืมหันมือด้วยนะมือต้องหันแบบไหนอย่าลืมนะ แอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องนะ แบบนี้นะฮะลองสังเกตปลายเท้าด้วยนะนี่สังเกตปลายเท้าด้วยนะ เกร็งขาเกร็งท้องให้ตึงเลยนะ
นี่คือ step ที่สองนะฮะการเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักของวิดพื้นขาลอยนะ step ที่สามเหมือนเดิมแอนอก แอนอกพับสะบักหลังล็อกไหล่นะฮะรอบนี้ ต้องพยายามโน้มหน้าให้มือ อยู่ระดับเอวแล้วนะฮะก็คือถ้าเราวิดฝึกวิดพื้นมืออยู่ระดับท้องเนี่ยให้ได้สักประมาณยี่สิบครั้งนะฮะแอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องด้วยนะ นะยี่สิบครั้งแล้วก็พัฒนามามาถึงมืออยู่ระดับเอวนะฮะไปเดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดูและสังเกตดูปลายเท้าด้วยนะ เวลาเราโน้มหน้านี่ปลายเท้ามันจะเริ่มพ้อยสุดแล้วนะฮะอันนี้คือ weight สุดท้ายแล้วนะฮะวางมือฮะหันมือออกด้านข้างนะอย่าลืมนะไม่ใช่แบบนี้นะหันมือออกด้านข้างแบบนี้นะ แอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องฮะ เกร็งท้องเกร็งขาโน้มหน้า สังเกตดูเวลาโน้มหน้าด้วยนะเพื่อน โน้มหน้า เห็นไหมมืออยู่ระดับเอววิดพื้นขึ้นมานี่รอบนี้มืออยู่ระดับเอวแล้ว เห็นไหม รอบแรกมืออยู่ระดับท้องแบบนี้ เลเวลหนึ่งมืออยู่ระดับอก เลเวลสองมืออยู่ระดับท้อง เลเวลสามมืออยู่ระดับเอวแบบนี้สังเกตดูปลายเท้านี่ปลายเท้าเริ่มลอยได้แล้ว อย่าลืมนะเพื่อนนะ แอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องตลอดเวลาเวลาเราฝึก วิดพื้นมือระดับเอวฮะอันนี้คือ step ที่สามแล้ว สำหรับ step สุดท้ายฮะเป็น weight การฝึกเกร็งค้างและวิดพื้นนะทั้งรูปแบบการฝึกกางขานะฮะและขาชิดจะฝึกเหมือนเหมือนกันเลยนะ step นี้นะผมนะผมจะสาธิตในรูปแบบกางขาซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าจะฝึกในรูปแบบขาชิดก็พัฒนาท่าฝึกคล้ายๆกันเลยนะฮะเอา weight การฝึกแรกนะฮะจำ step ที่แล้วได้ไหม step ที่แล้วคือเราวิดบาร์ระดับเอวแบบนี้นะ วิดบาร์ระดับเอวแอนอกเกร็งหน้าท้องแบบนี้นะใช้ step นี้เลยในการฝึกในขณะที่เราโน้มหน้าไปนะฮะรอบนี้เราจะไม่ให้มือเลย นี่จะไม่ให้มือเลยจะไม่ให้ตัวเรานี่เลยศอกแบบนี้ไม่ได้นะฮะเราต้องโน้มหน้า โดยให้มือของเราอยู่ระดับตัวแบบนี้นะฮะอ่าเราจะเกร็งขาได้ลอยได้นะขณะที่เราฝึกโน้มหน้าเดี๋ยวผมไปสาธิตในรูปแบบเกร็งค้างให้ดูเริ่มต้นเกร็งตัวขนานพื้นนะฮะแอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องเกร็งขากางขาไปเลย แล้วก็โน้มหน้ามืออยู่ระดับเอวนะฮะนี่ถ้าเรามืออยู่ระดับเอวกางขาขาเราจะเริ่มลอยได้แบบนี้ เราจะสามารถพอเราลอยจนแข็งแรงแล้วเนี่ยเราจะสามารถเริ่มดันได้แบบนี้นะ คือถ้าเพื่อนๆเกร็งค้างเนี่ยลอยได้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นับแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเริ่มดันได้เลย นะแรกๆก็ดันทีละนิดก่อนนะที่จะดันสุดแขนนะ เอาให้มันดันฝึกรับน้ำหนักตัวอะไรแบบนี้ไปก่อนนะส่วนการฝึกขาชิดก็เหมือนกันฮะเหมือนกับ step เมื่อกี้เลยนะก็คือให้ฝึกโน้มหน้านะฮะฝึกโน้มหน้านะเกร็งค้างให้ได้สักสิบถึงยี่สิบนับก่อนนะพอแข็งแรงแล้วถึงจะเริ่มฝึกดันได้นะฮะ วางมือนะฮะแอนอกพับสะบักหลัง วางมือแอนอกพับสะบักหลังเกร็งหน้าท้องนะฮะโน้มหน้าบาร์อยู่ระดับเอวขาลอยพอขาลอยจนแข็งแรงแล้วค่อยเริ่มดันฮะ ดันดัน แบบนี้ ผมก็หมดแรงแล้วแหละสาธิตได้แค่นี้นะยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเพื่อนๆนะลองไปฝึกกันดู